เอ้านายนี่ใจร้อนเป็นบ้าเลยนะ
ผมรู้เรื่องตำนานการตามหาทองคำซึ่งมันเป็นแค่เรื่องเล่า
ไม่ ฉันไม่คิดแบบนั้น
เปิดเกมล่าขุมทรัพย์ในตำนาน ไขปริศนา 5 ศตวรรษชิงกรุสมบัติแสนล้าน
นายเก็บค่าฉันแล้ว
จากสุดยอดวิดีโอเกม ติดอันดับยอดขายสูงสุดตลอดกาลสู่หนังแอคชั่นมันข้ามโลก จากผู้สร้าง Spider-Man No Way Home และผู้กำกับ Venom ทอม ฮอลแลนด์ มาร์ค วอห์ลเบิร์ก Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก ครั้งแรกบนฟรีทีวีไทย วันเสาร์ที่ 9 กันยายน เวลา 18 นาฬิกา ทาง MONO29